ค่ะพบกับน้องหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้น้องหญิงอยู่ที่สาขาเทพารักษ์บางพลีนะคะกมสิบสองนะคะ วันนี้น้องหญิงจะพามาพบกับรถโตโยต้า Revo ค่ะ แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับ สี่ นะคะอ่ะไปกันอย่างเร็วๆเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น G นะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ถ้าเกิดว่าใครมองหาขับ สี่ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อยู่คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับรถที่เข้าใหม่ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อหาน้องหญิงได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ อาร์ เอ ที ที เอ็น เอ สี่ เจ็ด นะคะไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะณตอนนี้ราคายังไม่มีการแจ้งมาเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ราคาก็กิ้งกลางหาหญิงหลังไมค์นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ